เรื่องดีๆวีแชร์วันนี้เราไปที่เชียงใหม่ฮะเพราะว่าพ่อค้าขายลอตเตอรี่รายนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นพ่อค้าผู้พิการทำสลากหายฮะคุณผู้ชมฮะสลากหายก็เครียดอยู่แล้วมันเป็น
ไป2 ใบ
เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นฮะคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏเจอครับพลเมืองดีส่งคืนนะไปติดตามได้ในช่วงเรื่องดีๆวีแชร์ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะพ่อค้าคนพิการรายนี้ชื่อว่าพี่ปรีดาจันผ่องฮะ โอ้โห รีบโทรศัพท์ไปขอบคุณเลยฮะหลังจากพลเมืองดีบอกว่าพี่ผมเก็บลอตเตอรี่ได้นะดีใจมากเลยฮะอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเพราะว่าได้คืนทั้งแผงเลยฮะ
โอ้ไม่ได้หายใบ2ใบแต่หายทั้งแผงเลย
ถูกต้องคุณนุ่นนะเราก็เลยคุยกับพี่ปรีดาว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ปรีดาเขาบอกว่าคือปกติเนี่ยพี่เขาขี่รถขายไอศกรีมแล้วคือไม่ได้ขายแต่ไอศกรีมแบบนี้ฮะคุณผู้ชมคือรายได้มันไม่พอกินนะก็เลยต้องขายสลากกินแบ่งรัฐบาลพ่วงไปด้วยและเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยพี่ปรีดาเนี่ยเขาขี่ผ่านถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองผึ้งอำเภอสารภีที่เชียงใหม่ปรากฏทำแผงสลากหล่นทั้งแผงฮะไม่ใช่ใบสองใบนะคุณนุ่นกว่าจะรู้ตัวอ้าวพี่ปรีดาบอกแล้วผมไปทิ้งไว้ตรงไหนเนี่ยมันหล่นตรงไหนเนี่ย
นึกไม่ออกอะดิ
ย้อนกลับไปทางเก่าก็หาไม่เจอแล้วสุดท้ายก็เลยต้องแจ้งความกับตำรวจสภ.สารภีฮะคือไอ้เรื่องคนจะเอาไปขึ้นรางวัลก็เรื่องนึงแต่จริงๆคือมันเป็น
ค่ะ
รายได้ของพี่เขาอะที่เขาไปลงทุนซื้อสลากมาขายเนี่ยนะฮะสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับมีพลเมืองดีเก็บได้แล้วก็ส่งตำรวจก่อนหน้านี้แล้วครับซึ่งทางด้านของรองสารวัตรสอบสวนสภ.สารภีเนี่ยนะฮะท่านก็ตรวจสอบหลักฐานต่างๆรวมทั้งพยานหลักฐานยืนยันก็สรุปได้ว่าพี่ปรีดาเป็นเจ้าของสลากจริงๆที่พลเมืองดีเขานำมาเก็บได้ครับมีอะไรบ้างเป็นสลากแบบชุด2ใบแล้วก็ชุด5ใบรวม82ใบฮะท่านรองสารวัตรสอบสวนสภ.สารภีท่านก็คืนให้เลยนะฮะส่วนพลเมืองที่เก็บได้ต้องอ่านชื่อฮะอย่างนี้ต้องชื่นชมชื่อว่าพี่พรปิ่นใหญ่อายุ72ปีทีมข่าวเราไปเจอพี่พรด้วยพี่พรบอกว่า ผมเนี่ยเห็นแผงสลากตกอยู่พอเปิดดูโอ้โหสลากมันเพียบเลยสงสารเจ้าของฮะรู้ว่าต้องว้าวุ่นแน่ๆก็เลยรีบนำส่งตำรวจผมเองไม่รู้จะติดต่อเจ้าของแผงอย่างไรก็เลยนำไปส่งให้ตำรวจที่สภ.สารภีถูกต้องแล้วนะคุณผู้ชมเพราะจำไว้เลยนะฮะหวยถ้าตกไปแล้วมีคนเขาไปแจ้งความหรือเขาไปอายัดต่อให้มันเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
คุณก็ไม่มีทางได้รางวัล
ใช
ถูก่ต้องเลยนะฮะก็ชื่นชมนะฮะทั้งทางด้านของพี่พรปิ่นใหญ่นะฮะที่ช่วยทางด้านของพี่ปรีดาจันผ่องที่เชียงใหม่นะฮะอันนี้ต้องชื่นชมเป็นอย่างมากและนี่คือเรื่องดีๆวีแชร์แบบนี้ฮะคุณผู้ชมถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้ส่งมาได้2ช่องทางเลยนะสแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะครับหรือส่งมาที่ Facebook MONONews หรือที่ Line Good Morning Thailand ไม่แน่นะฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องดีๆของคุณนั้นให้ต่วยกับนุ่นมาเล่าในโมโนข่าวเช้าในวันต่อๆไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ